สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะคลิปนี้ค่ะจะมารีวิวสกุ
อ่า
มันก็เลยเงียบฟังคนอื่นคุยดีกว่า
ชี่ที่
คุณตาลจง
แต่บ้าน
ไม่ได้บีบมาสิบสาม
ไปคุณตาลอะไร
มันก็เลยคุย
วันนะคะ
ก็
ก็ตอนนี้มีคนกำลังมองหน้าอยู่นะคะ
นั่นสูงเหรอ อ๋อไม่ใช่คุณตาลโดโตเกตรงตาล
ฮัลโหล เดี๋ยวตัดช่วงแป๊บนึงโอเคมาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็น
เขาก็คุยแล้วคนก็จะฟังเขาเออ
ดีได้ไหม
นี่ค่ะเป็นไอติมสองชั้นนะ ไอติ
เอ
มาถึงแล้วลูกไป
มโคนสองชั้นนะ
อ
สามทุ่มแล้วเดี๋ยวจะนอน
คะมีคนรอบจะกัดอยู่นะคะ ตอนนี้
น้องดีเก็บของไปดังเก็บของไป
มีคนรอบรอบรอบ
อ้าวจอมยังไม่รู้เลยใครแพ้ใครชนะ
เฮ้ย นี่นะ ชิ้นแรกก็จะเป็น
ไม่เป็นไรไว้คราวหน้า เดี๋ยววันอังคารก็เจอกันแล้ววันอังคารไป
นี่นะ
แล้วก็พอมันได้
เชงเม้ง
ก็มีความสโลนนะคะ
ได้เวลาแล้วก็ เราก็ดึงนี้ออกมา
ดีตกลงดีกลับไหม
กลับ
อย่า
เขาส่งมา
ชิ้นที่สองนะคะ
เออ
ก็จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ไอติมโคนสองชั้นเหมือนกัน
ช่างมันไหมเนี่ยไม่ใช่ถามแม่
ใช่แล้ว
ชิ้นแรกจะเป็นสีอันนี้
เลย
อาบน้ำไว้รอแม่
อันชิ้นที่สองเป็นสีนี้ค่ะ
จะรอจะรอ
ไม่เอาอ่ะดีค่อยอาบที่บ้าน
โอเค
เอาอาบที่บ้านก็ได้ไม่
ก็ไม่ได้บีบ
ที่บ้าน
เป็นไร
มานานนะคะเนื่องจากลืมไว้ที่ต่าง
มันน้ำเย็น
อะไรงั้นจอมเอาชุดนี้ก่อนนะเดี๋ยวกิ่งย้อยวันวันเชงเม้งมาคืนโอเค
จังหวัดนะคะ
แต่ไง
แล้วเสื้อผ้า
ชิ้นที่
จอม
น้องดีไหนเสื้อผ้าดีอ่ะ
สามนะคะ ก็จะเป็น
อ๋อ
อันนี้เลยจัมโบ้อะไรนะ
เออเดี๋ยว
เสื้อผ้าดังด้วย
จัมโบ้กูเดทาบะ
ดังอย่าบอกว่ามีอยู่ชุดเดียวมั้ง
นี่คือของ
กูเดทาบะ
อยู่ในกระเป๋าชุด
ของชุด
<laughs> กูเดทามะนะคะ จัมโบ้กูเดทามะ
อ้าวไม่ได้เอากระเป๋ามา
มีความมีตำหนินะ
กระเป๋ามีไหมวันนั้นเอามาไม่มีกระเป๋าไหม
มีแต่กระเป๋านั่น
นี่ตำหนิรอบรอบตรงนี้เลยนะคะ
มีแต่ถุงนะ เอ้ยมันต้องใส่กระเป๋านั้นมาใช่ไหมจ้ะดี
ก็นุ่มสโล
ใครมีหนังยางบริจาคบ้าง
อันนั้นมีของเล่นไหมอันนั้นอ่ะ
นิดหน่อย
มี
และชิ้นสุดท้ายนะคะชิ้นที่สี่ค่ะ
มีหนังยางไหม
ก็จะเป็น
มีสิ
นี่ค่ะเป็นอะไรนะ
เพราะสมองทัว
เป็นแซนด์วิช นี่ เป็นแซนด์วิชนะคะ
เป็นแซนด์วิช
เป็นแซนด์วิช
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ
ไปสีให้เรียบร้อย
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยตีทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ
สึนามิสึนามิ
ก็
อู้ว้า
ก็เป็นแซนด์วิชอย่างนี้นะคะ
แล้วชุด
จอห์นนี่
ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะพักก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ดี กางเกงมีตัวเดียวเหรอลูก
มีสองตัว
บ๊ายบาย
อันนี้อันนี้เปล่าเนี่ย
ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
ไม่
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ไม่กางเกงยีนมีตัวเดียวเหรอ
subscribe ตรงปุ่มแดงๆให้ด้วยนะ
ยัง กางเกงยีน
บ๊ายบาย
ที่เราใส่กันเอ้ยสองตัว
มันมีสองตัว